สวัสดีค่ะ หนูนาจากช่อง Be Butter ค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูนามีข้อคิด แปด ข้อที่คิดคิดดูแล้วนะคะ ถ้าคนเราเนี่ยมี แปด สิ่งเนี้ยชีวิตคงจะย่ำแย่แน่ๆ มันก็จะกลายเป็นเราทำร้ายตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ลองมาเช็คกันดูนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยมีเหมือนหนูนาบ้างหรือเปล่า แปด ข้อนี้ดูซิว่าจะมีใครเป็นเหมือนกันไหม ข้อที่หนึ่งนะคะ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนคนอื่น ปัญหาก็คือเวลาที่เราเห็นคนอื่นเนี่ยรวยกว่าดีกว่า หรือว่าอาจจะเก่งกว่า หลายๆเรื่องพวกเขาอาจจะดีกว่าเรา เราก็จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเปรียบเทียบกับพวกเขา หลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นเราเองที่จิตตก รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแย่มาก ไม่เก่งเอาซะเลยแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่การใช้ชีวิตของเขาและเราอ่ะ มันต่างกันมาก สรุปคือใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่งนะคะ เราควรจะโฟกัสตัวเราเองนะคะ เป็นหลักก่อนค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ลองเทียบกับการใช้ชีวิตที่ผ่านมาว่าเราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นไหม ดีกว่าเมื่อก่อนหรือเปล่า หรือว่าดีกว่าเมื่อวานไหม หนูนาเคยมองเพื่อนที่ดีกว่าหนูนานะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ หนูนาก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะคะว่าทำไมเรามันไม่เก่งเลยนะ ดูเพื่อนๆเราสิ ได้ดีกันหมดเลย และเราล่ะทำอะไรอยู่ รู้สึกแบบหดหู่มากๆเลยนะคะ แต่พอลองโฟกัสว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้บ้าง แต่ปีนี้แหละเราจะตั้งใจทำมันให้ได้ ก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยก็จะมีพลังกลับมาอีกครั้งนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ พยายามให้ทุกคนพอใจ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพื่อนๆเคยทำอะไรหรือว่าพยายามทำทุกอย่างให้คนอื่นเขาชอบในตัวเราบ้างไหมคะ ทำแต่ละครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกลำบากใจมากๆเลย แล้วก็เหนื่อยใจ เพราะทำให้ตายนะคะ พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้พอใจในตัวเราซะเลย คุณลองตั้งลิมิตให้กับตัวเองดูนะคะ ลองเลือกทำในสิ่งที่ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายจิตใจตัวเองนะคะ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเอาใจคนอื่นเขา เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะคะและอย่าลืมนะคะว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไรและต้องยอมรับด้วยนะคะว่างานอันไหนที่เราชอบไม่ชอบนะคะ มันขึ้นอยู่กับเราค่ะ อย่างเช่นนะคะ เวลาเพื่อนชวนไปสังสรรค์แบบเนี้ย แต่จริงๆเราโหอยากกลับบ้านมากเลย แต่เราก็ต้องปฏิเสธ เราจะปฏิเสธแบบไหนคะ อย่าฝืนใจไปนะ เพราะเราแบบไม่ได้ตั้งใจอยากจะไปอยู่แล้วเนาะ เราก็ พยายาม หาคำพูดนะคะ หาประโยคที่ฟังแล้ว ไม่ทำให้เขาฟังแล้วแบบ ไม่ขุ่นเคืองกับเราอะค่ะ แล้วพอคุณปฏิเสธครั้งนี้ได้แล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกดีมากๆ แล้วก็จะมาขอบคุณตัวเองค่ะ เพราะเราจะมีชีวิตของเราอยู่ในแบบของเรา สักชั่วโมงสองชั่วโมง ก็ยังดีถูกไหมคะ ข้อที่สามค่ะ หมกมุ่นกับอดีต การที่เราคิดวนอยู่กับอดีตนะคะ มันเรื่องที่แบบผิดพลาดเก่าๆเนี่ย แล้วก็โทษตัวเองอยู่นั่นแหละ โทษซ้ำไปซ้ำมา ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ เราก็ต้องเอาอดีตเนี่ยกลับมาเรียนรู้ใหม่ มาปรับปรุงให้ปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม อย่าให้เรื่องที่เราไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้แล้วเนี่ยดึงเรากลับไป ต่ำลงนะคะ ตกอยู่ในวังวนเก่าๆแบบนี้เนาะ ตอนสมัยที่หนูนาเรียนอยู่นะคะ เคยพลาดโอกาสดีๆไป เพราะว่าไม่กล้าลอง หลังจากวันนั้นนะคะ ทำให้หนูนานึกถึงก็เสียใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่หนูนาก็คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้บทเรียนกลับมา และถ้ามีโอกาสอีกครั้งนะคะ หนูนาก็จะไม่ลังเลอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็จะตัดสินใจได้เลยทันทีค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะ อยู่กับคนที่ทำให้รู้สึก แย่ บางคนนะคะ อยู่ในชีวิตเรา แล้วทำให้เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกอึดอัดทุกครั้ง แต่เราก็ฝืนที่จะคบ ฝืนที่จะทน เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครหรือกลัวเสียมารยาทนั่นเองค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดแบบที่เราคิดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกคบคนที่ จริงใจกับเราให้พลังบวกกับเรา และควรจะห่างกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ หรือหมดกำลังใจค่ะ ถ้าเรามีเพื่อนที่บ่นแต่เรื่องลบๆทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราลองเว้นระยะห่างจากพวกเขาแล้วเนี่ย เราไปเจอกับคนที่ให้กำลังใจแทนอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตสดใสขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะมีความสุขมากกว่านี้ มากขึ้น เอ่อ ร้อยละแปดสิบเลยนะคะ เพราะว่าหนูนาเนี่ยลองมาแล้วจ้า ต่อมานะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คาดหวังสูงเกินไปกับตัวเอง อันนี้ก็น่ากลัว อยากทำ เอ่อ ทุกอย่างแบบเพอร์เฟกต์เลยนะคะ แต่สุดท้ายก็เหนื่อยเปล่าค่ะ เลยรู้สึกท้อ เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่า เราควรที่จะตั้งเป้านะคะ ที่สามารถ จะท้าทายตัวเองได้ ต้องสมจริงและให้อภัยตัวเองได้ด้วย มันไม่มีใครที่จะทำได้ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนูนาตั้งเป้าที่จะอัดคลิปทุกวันมาก่อนนะ แต่พอทำไม่ได้เนี่ย มันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเฟลมาก แต่พอเราลองมาปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ลองมาทำ เอ่อ สามคลิปต่อสัปดาห์ดีไหม หนูนาก็รู้สึกดีขึ้นมากๆนะคะ คือมันไม่กดดันตัวเองจนเกินไป และเราก็ทำได้จริงด้วย แล้วรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นจริงๆค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่หกค่ะ ใช้เวลาไปกับโซเชียลมากเกินไป อันนี้นะคะคือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไถฟีดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเวลาที่เรามีน่ะ มันไม่พอนะคะ อย่างเช่น ตื่นมาตีห้าอย่างเงี้ย มานั่งไถฟีดนะคะ เช็คเฟซตัวเองหรือว่าเช็คอะไร <laughs> ต่อมีอะไรนะคะ ดูความบันเทิงไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ไถจนมันหมดเวลาที่เราจะต้องไปอาบน้ำเตรียมตัวทำงานแบบเนี้ย มันเลยกลายเป็นว่าเราไปทำงานสาย สุดท้ายกลับมาโทษตัวเอง ว่าทำไมตัวเองไร้สาระจังวะ เออ มานั่งไถฟีดอยู่นั่นแหละ เนี่ยทำให้มาสายเลยรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่แหละค่ะ ถึงได้บอกว่าอย่าไถฟีดมากเกินไปให้ตั้งเวลากับตัวเองหน่อยนะคะ อย่างหนูนานะ ตื่นมาขอใช้เวลานะคะ สามสิบ นาทีในการไถโซเชียลก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เวลาที่เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย หนูนาก็จะไปออกกำลังกาย ดื่มกาแฟ อ่านหนังสือนิดๆหน่อยๆ สักสิบนาที ยี่สิบนาที มันจะเฉลี่ยเวลาได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเราเล่นโซเชียลโดยที่เราไม่ตั้งเวลาเลยเนี่ย มันก็จะทำให้กินเวลาค่ะ กินเวลาไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะตั้งเวลานะคะ โดยใช้นาฬิกาปลุกนี่แหละ ตั้งเวลาเอาไว้นะคะ เพราะว่าโซเชียลมันเป็นอะไรที่เราเพลิดเพลินกันมาก ต่อมานะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ พูดจาให้ร้ายกับตัวเอง เวลาที่เราทำพลาดเนี่ย เราเนี่ยชอบด่าตัวเอง ชอบว่าตัวเองแรงๆ เช่น โง่มากเลยนะ ทำไมเธอทำไม่ได้ แย่มาก ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ มันจะทำให้เราเนี่ยบั่นทอนใจมากโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ถามตัวเองก่อนนะคะว่าคนอื่นก็ดูถูกเราอะมากพอแล้ว ทำไมเราจะต้องมาด่าตัวเองอีก ทำไมต้องมาว่าตัวเองอีก เราควรเปลี่ยนการพูดการด่าตัวเองนะคะ เป็นการพูดให้กำลังใจตัวเอง เหมือนที่เราพูดปลอบใจเพื่อนนั่นแหละค่ะ ร่างกายจิตใจของเรานะคะ เขารับรู้ได้ อย่างตัวอย่างนะคะ แทนที่เราจะว่าตัวเองว่าแย่ว่าโง่นะคะ ให้ใช้คำพูดว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลองใหม่ก็ได้ ลองใหม่แล้วกัน ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ลองทำดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวมันก็ได้ แล้วก็ถ้ามันผิดตรงไหนเรารู้จุดที่ผิดแล้ว ควรแก้ยังไงเราก็รีบแก้นะคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยออกจากตรงนั้นได้ง่ายมากขึ้น ทุกอย่างก็จะเบาลงแล้วเราก็จะเริ่มมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ร่างกายของเรานะคะ ก็จะเหมือนมีพลังขึ้นมาทันทีค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่แปด ไม่ให้เวลากับตัวเองเลย อันนี้ก็สำคัญมากคนสมัยนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะ ส่วนใหญ่จะทำแต่งานเนาะ เลยลืมดูแลตัวเองไปเลยนะคะ บางคนทำแต่งานทำแบบทำจริงทำจังนะคะ สิบปี สิบห้าปีก็ทำแต่งาน จนลืมพักไปเลยนะคะ ลืมสิ่งที่ตัวเองชอบไปเลย พอจะเริ่มทำเนี่ย เราก็หมดไฟที่จะทำไปแล้ว เรานะคะควรจัดเวลาสำหรับตัวเองไว้บ้างเนาะ ทุกวันแม้มันจะสั้นๆนะก็ยังดีนะคะ อย่างเช่น สิบห้า นาทีต่อวันเนี่ย ทำสิ่งที่ตัวเองชอบสักวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีเนาะ อย่างหนูนานะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการอ่านหนังสือก่อนนอนทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เขียนไดอารี่ทุกเช้าตอนตีห้าอย่างเงี้ย มันจะช่วย refresh ใจนะคะ ให้ได้เยอะมากๆเลย สุดท้ายนี้นะคะ หนูนาคิดว่าเราทุกคนเนี่ยแค่ต้องมีสติกับตัวเองหน่อยเนาะ แล้วก็สิ่งไหนที่ทำแล้วมันหนักใจเราก็อย่าไปทำมันเลยนะคะ สิ่งไหนทำแล้วใจสว่าง ถ้าเรารู้ทัน เราเลือกทำในสิ่งที่ดีๆกับตัวเองให้มากขึ้นอีกนิด ทุกวันของเราก็จะมีความสุขกันแน่นอนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Be Butter กับหนูนาลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ